สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้ากระป๋องนะคะ มาอยู่ที่ร้านอบทะเลค่ะ ศาลายาหน้ามหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ป้ากระป๋องจะทานอะไร แล้วอะไรที่ป้ากระป๋องถูกใจเป็นพิเศษ ตามไปดูกันเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ เมนูที่แนะนำเป็นพิเศษก็คือมาม่าต้มยำยกหม้อค่ะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ส่วนเมนูกรอบๆนะคะ เขาก็จะเอาหมูกรอบนะคะ มาทำอาหารในประเภทต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยหมูกรอบอบวุ้นเส้นต้มยำหมูกรอบเป็นต้นนะคะ แล้วก็เมนูยำค่ะ ก็จะมียำแซลมอน ปูทะเลไข่ดองยำรวมมิตรต่างๆยำสองสหายนะคะ จานแรกนะคะที่ป้ากระป๋องได้ทานนะคะ ก็คือหมูกรอบค่ะ อันนี้นะคะ โอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันอร่อยขนาดไหนค่ะ ตรงหนังมันนะคะจะกรอบกรุบนะคะ ส่วนเนื้อเนี่ยจะแน่นๆนุ่มๆนะคะ อันเนี้ยถ้ามาละห้ามพลาดเลยค่ะ ถ้าใครชอบทานแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดแล้วก็ต้องหมูกรอบผัดพริกเกลือค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ ทั้งความกรุบกรอบของหมูกรอบนะคะ แล้วก็ความเข้มข้นของพริกค่ะ ทำให้เข้ากันมากๆค่ะ เมนูนี้ก็ห้ามพลาดนะคะทุกคน อันนี้ก็คือมาม่ารวมมิตรค่ะ มาชามโตเบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ
มีกุ้งปลาหมึก ไข่แล้วก็นี่ปลา อันนี้คือลูกชิ้นน่าจะเป็นหมู หมูเด้งเนาะ โอ้ออกมาเต็มเลย ข้างล่างนี่ก็คือเส้นมาม่านะคะทุกคน
เมนูสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือขนมจีบมันกุ้งเสวยค่ะ มีมันกุ้งอย่างครักเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะ เนื้อข้างในนะคะจะหูนุ่มมากมีหมูสับนะคะ แล้วก็ผสมกับกุ้งด้วย เด้งดึงค่ะชอบมากค่ะ ที่กินในวันนี้นะคะ 4 รายการ โดยส่วนตัวแล้วป้ากระป๋องชอบหมูกรอบผัดพริกเกลือมากที่สุดค่ะ ตามมาด้วยต้มยำมาม่ารวมมิตรค่ะ ใครที่มาแถวพุทธมณฑลสาย 4 ศาลายานะคะป้ากระป๋องแนะนำเลยค่ะ ร้านอบทะเลนะคะ พิกัดร้านเบอร์โทรศัพท์ป้ากระป๋องใส่ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ